นะครับ สำหรับวันนี้ก็โอกาสดีนะครับ ที่จะได้กลับมาทำคลิปอีกสักครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพูดถึง Docker Compose นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมได้สอนวิธีการ build image Docker ไปแล้วนะครับ การรัน Docker Container ไปแล้วนะครับ โดยใช้ Docker ทำงานร่วมกับ dotnet นะครับ โอเค มาที่คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Docker Compose นะครับ Docker Compose คืออะไร ง่ายๆครับ สมมุติว่าเรามีโปรเจกต์เว็บแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มันก็ต้องมีเว็บเซิร์ฟเวอร์กับ Database ถูกไหมครับ เราต้องการให้โปรเจกต์เนี้ยรันอยู่บนคอนเทนเนอร์นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไป build image ขึ้นมา สอง ตัวถูกไหมครับ image ที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์กับ image ที่เป็น Database เสร็จแล้วเราก็ต้องไปสั่งทีละคอนเทนเนอร์ให้ start ถูกไหมครับ อ่า คราวนี้ถ้ามันแค่ สอง ตัว มันก็ไม่ยากเนาะสั่ง start ทีละตัว แต่ถ้าโปรเจกต์เรามันเริ่ม complex เริ่มมีการซับซ้อนมากขึ้นครับ เราเอาคำสั่ง step ที่เราสั่งทีละอันทีละอันเนี่ยครับ มาเขียนเป็นไฟล์แล้วสั่ง start ไฟล์ด้วยไฟล์นั้นขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ลดความผิดพลาดในการทำงานออกไปนะครับ เนี่ยแหละครับประโยชน์ของ Docker Compose นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ ก็เข้าไปที่ GitHub ของผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ OpsDev นะครับ ก็คือเปลี่ยนตัว O เป็น ศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปที่ Project Demo ศูนย์สี่ นะครับ ในโปรเจกต์ก็จะมีโค้ดต่างๆนะครับ ที่ให้เรามาทำแลบนี้กันนะครับ เราก็ดาวน์โหลดลงมาเลยนะครับ ดาวน์โหลดลงมาเป็น zip ไฟล์ก่อนนะครับ โอเค เปิด zip ไฟล์ขึ้นมานะครับ แตก zip ไฟล์ผมวางมาที่ desktop นะครับ rename นิดนึงนะครับ เพื่อความง่ายนะครับในการใช้งานนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าโอเค เราก็มาเปิด วี เอส Code กันนะครับ วี เอส Code ไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตก zip เรียบร้อยเมื่อกี้นะครับอ่าโอเคนะครับ โอเค นิดนึง อ่ะ restore นะครับ ไม่มีอะไรนะครับอ่าในโปรเจกต์ Demo ศูนย์สี่ นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมา มันจะประกอบด้วยโค้ดที่เขียนด้วย C Sharp นะครับ ทั้งหมด ประกอบด้วย docker compose yml นะครับ ประกอบด้วย docker file ที่ใช้สำหรับสร้างตัว container เพื่อรันโค้ดของเราอะนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูนิดนึงครับ เรามาเริ่มที่ docker file ก่อน ที่ตัว docker file ครับ ผมได้มีการทำการแก้ image ที่จะใช้ build ตัว Demo ศูนย์สี่ ของเราอะนะครับ อ่า จากที่เป็น Ubuntu นะครับ หกจุดศูนย์ เป็น Ubuntu Default เป็น Focal เนี่ยครับ เป็น Ubuntu เวอร์ชันเก่านะครับ ผมได้เปลี่ยนเป็น เอ เอส พี หกจุดศูนย์ ขีด Jammy นะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันเป็น Image ของ .NET นะ .NET หกจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งรันบน Ubuntu ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ นะครับ ที่เป็นใหม่ล่าสุดนะครับ พอดีเมื่อเช้าเนี่ย เห็นฟีดใน Facebook มานะครับว่าตัว Ubuntu ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ อะครับ สามารถลง .NET Runtime ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป add repository อะไรนะครับ เสร็จแล้วมันมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นมานะครับ อันนี้เมื่อเช้าที่อ่านมาแต่ยังไม่ได้ลองนะครับ เขาบอกว่าเราสามารถรัน .NET บน Ubuntu ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ นะครับ เราสามารถเอาโค้ดชุดนั้นไปรันอยู่บนคอนเทนเนอร์ซึ่งรันอยู่บน Ubuntu ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ ได้โดยไม่ต้องแก้โค้ดนะครับ เหมือนว่ารันใน Native Linux กับรันบนคอนเทนเนอร์ Linux มันจะไม่มีปัญหาใช้โค้ดชุดเดียวกันได้นะครับ อันนี้ที่เขาแจ้งมานะครับ ผมก็เลยทำการแก้นะครับ Image ให้ไปเป็นเวอร์ชัน Ubuntu ใหม่ล่าสุดนะครับ สองตัวนี้นะครับ ใครที่ต้องการจะ build เอง หรือต้องการใช้เวอร์ชันอะไรเอง ก็แก้ไขได้นะครับ ดูดูจากคอมเมนต์ที่ผมทำให้ดูนะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยนค่าพวกนี้เอานะครับ ไปเป็น Image ที่เราต้องการเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วอาจอาจจะต้องมีการปรับโค้ดบ้างนะครับสำหรับบาง Image นะครับ ผมเพราะผมยังบอกผมเคยเจอเนาะเขียบน Ubuntu พอไปรันบน Alpine มัน connect ไม่ได้อย่างเงี้ย มันจะ connect database ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ อ่า ก็เลยถ้าเป็นถ้าแนะนำนะครับ ถ้าเป็น .NET ก็ก็รันบน Ubuntu ดีกว่านะครับ ตัวใหญ่นิดนึงแต่ไม่มีอะไรนะครับ โอเค กลับมาเรื่องของเรา Docker Compose นะครับ Docker Compose อย่างที่ผมบอกนะครับ โปรเจกต์มันประกอบด้วยสอง Service เนอะ Service ที่เป็น Database กับ Service ที่เป็นเว็บนะครับ เรามาดูกันนะครับเรามี Service อยู่ สอง ตัวถูกไหมครับ Database กับ Service Web นะครับ เริ่มที่ Service Database ก่อนนะครับ Service Database ผมใช้ Image mongodb นะครับอ่าพอสั่ง Image มาแล้วเนี่ย สั่งดาวน์โหลด Image มาแล้ว ผมก็สั่งให้ทำการ run container ชื่อ dbsvr นะครับ โดยใช้ image mongodb เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการ map volume ครับ volume จากที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ เข้าไปที่ container dbsvr นะครับ เพื่อให้มัน mount database ขึ้นมาทำงานนะครับ เป็น pre database ที่เราใช้กับโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็ public port default port ของตัว mongodb นะครับ คราวนี้กลับไปเช็คที่โค้ดที่เราดาวน์โหลดมานิดนึงนะครับ อ่า นะครับทำการ unzip ตัว ดี บี นะครับ ที่ผมได้ทำ pre ไว้ให้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าไปดูนิดนึง โอเค มี database แล้วทำการแก้ไขนะครับ path ให้ถูกต้องนะครับ ก็คือ demo ศูนย์สี่ นะครับ วิธี map ก็ง่ายๆครับ Local ฝั่งเรานะครับ map เข้าไปอะไรใน image ของ container นะครับ ก็คือของเราก่อนแล้วตามด้วย container นะครับอ่านะครับคอนเซปต์ง่ายๆจำง่ายๆ แค่นี้ครับ ทุกคนสามารถที่จะแก้ path ตรงนี้ได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณดาวน์โหลดไปวางไว้ตรงไหนคุณก็แก้ตามนะครับ service ที่สอง Service World Wide Web นะครับ ผมใช้ image ชื่อ op to dev นะครับ slash demo ศูนย์สี่ นะครับ image ตัวเนี้ยผมก็ build มาจากโค้ดพวกนี้แหละครับ แล้วผมไป push ไว้ที่ Docker Hub นะครับ อ่าไปที่ Docker Hub ผมนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ผม Public ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่แบบขี้เกียจไม่อยากยุ่งกับโค้ด อยากจะรออยากจะโหลดคอนเทนเนอร์ไปลอง test Docker Compose ก็ก็ทำได้เลยนะครับ หรือใครใครที่อยากจะ build เองอะไรเอง อยากจะทำ Docker Hub เองก็ก็ตามสบายนะครับ เอาเอาที่คุณสะดวกเลยนะครับ ผมว่าคุณดูคลิปผมมาเป็นซีรีส์แล้ว น่าจะพอทำได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับ โอเค คราวนี้จะมีนิดนึงครับ เห็นไหมครับ มันจะมีพารามิเตอร์ชื่อ depend on เห็นไหมครับ ไปที่ขีด db ก็คือไปที่ service ตัวเนี้ย หมายความว่าถ้า service ตัวเนี้ยไม่ start service db ไม่ start ตัว service web ก็จะไม่ start นะครับ เป็น trick เล็ก ๆ น้อยๆครับ อ่า แล้วก็ environment ถัดมานะครับ ซึ่งตัว .NET นะครับ ถ้าจะรันเว็บแอปอะครับ มันจะต้องใส่ environment A S P core ตามนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปมันถึงจะรันได้ไม่งั้น error นะครับ กับอันที่สองนะครับ เห็นไหมครับ environment สังเกตดีๆนะครับ bookstore database underscore connection string เท่ากับ mongodb นะครับ backslash backslash dbsvr ตามด้วย port สองเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด เอ๊ะ ตัวนี้มันคือข้างบนนี่หว่า ใช่แล้วครับ ผมกำลังจะบอกว่า image ไอตัว container World Wide Web เนี่ยครับ ให้ทำการแก้ connection string ไปที่ dbsvr ตัวนี้ครับ ให้ไป connect database ตัวนี้ ไม่งั้นเนี่ย database มันจะทำงานไม่ได้ ไอตัวตัวเว็บมันจะทำงานไม่ได้ เพราะมัน connect database ไม่ได้นะครับ คราวนี้กลับไปดูที่โค้ดนะครับ โดยปกติแล้วตัว .NET เนี่ย เราจะเขียนพวกพารามิเตอร์ไว้ที่ไฟล์ชื่อ app setting dot json นะครับ ในโค้ดเนี่ยจะเห็นว่าผมใช้ผม test บนเครื่องนะครับ ผมก็จะใช้เป็น local host นะครับ อ่า เพราะนั้นเวลาผม compile image เนี่ยขึ้นมาครับ มันก็จะ build ค่าพวกนี้เข้าไปในตัว เสร็จแล้วพอเราเอามารันนะครับ มันจะรันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้รันบนเครื่องตัวเองแล้ว เราเราอาจจะไปแยก Database ไว้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เราเรามีชุดชุด Physical ตัวหนึ่งไว้สำหรับ run Container Database โดยเฉพาะอีก Physical อีกตัวหนึ่งสำหรับ run Web Server โดยเฉพาะอะไรเงี้ยครับพวกนี้มันจะ connect กันไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่านี้มันเปลี่ยนไปแล้ว connection string มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะนั้นหลักการของ Docker คือ run ได้ anywhere run ได้ anytime ถูกไหมครับอ่าเพราะนั้นมันก็เลยทำให้มีการใช้ environment ขึ้นมานะครับ โดยการ replace ค่าในโค้ดนะครับ จากที่เป็น local host ให้ชี้ไปที่ db svr แทนนะครับ มันก็จะ connect database ได้ละ image ตัวนี้นะครับ public ไปที่ port แปดสิบ ก็คือ http ธรรมดานะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวผมรันให้ดูเลยดีกว่านะครับ ไปที่ terminal นะครับเช็คนิดนึงว่าเราอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกับไฟล์ docker compose แล้วนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก่อนที่ผมจะสั่งให้ดูนะครับ มาดูที่ Docker Desktop นิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าที่ Docker Desktop ผมไม่มี image อะไรเลยนะครับ Container ก็ไม่ได้มีรันอยู่นะครับ โอเค เรามาสั่งกันครับ Docker Compose up เห็นไหมครับ มันไป pull image ตามที่เราเขียนใน docker ขีด compose มานะครับ เนี่ยครับ มันก็ไปดึงมาไปดึง image Mongo มา ไปดึง image ที่ผมทำการ public ไว้ที่ Docker Hub มานะครับ อ่าเนี่ยมันพยายามดาวน์โหลดกำลังดาวน์โหลด image มาอยู่นะครับ เสร็จแล้วมันก็ทำการ start container นะครับ ด้วยพารามิเตอร์ที่เราเขียนไว้ในไฟล์ docker ขีด compose นะครับ โอเค start เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูที่ Docker Desktop กันนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยครับ มันไปดาวน์โหลด image ตามที่เราเขียนในไฟล์ docker ขีด compose เลยเนาะ เออ ก็คือไปดาวน์โหลด สอง image นี้มา แล้วก็สั่งรันให้เรานะครับ เราก็ไปดูที่ container ครับ จะเห็นว่ามันรันให้ สอง container ตามที่เราเขียนในไฟล์เลย container ชื่อ dbsvr กับ container ชื่อ www ถูกไหมครับ dbsvr www port ก็ตามที่เราเขียนเลยนะครับ คราวนี้เราก็มา test กันนะครับว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ผมว่ากด Open with Browser เลย ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไม่ต้องตกใจครับ เนื่องจากมันเป็นเว็บแอปนะครับ มันจะต้องมีการเรียก path ที่ถูกต้องนะครับ อ่าปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์สามารถ Connect ไปที่ mongodb ได้นะครับ มันก็จะ return ไอ ดี มานะครับ book name price category author ให้เรานะครับ แสดงค่าออกมาให้เรานะครับ เนี่ย แค่นี้ครับ เราก็ได้หนึ่งแอปพลิเคชันที่รันบนคอนเทนเนอร์แล้วนะครับทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับอ่าคราวนี้ผมแนะนำนิดนึงนะครับ เราถ้าเรารันด้วย Docker Compose นะครับ เราอย่าไปจัดการคอนเทนเนอร์ด้วย Command Docker เองนะครับ เราให้ใช้ Compose ทั้งหมดในการทำงานนะครับ อย่างอันนี้ครับ ถ้าผมต้องการ stop ใช่ไหมครับ ผมจะไม่เข้าไป stop ในนี้ตรงๆนะครับ ผมจะไปที่ Terminal นะครับ ผมก็ไป Open Terminal ใหม่นะครับอ่าเช็คดูนิดนึงว่าอยู่ในโฟลเดอร์ที่มี docker compose yaml ที่เรารันแล้วนะครับ ผมก็จะสั่ง docker compose down แค่นี้ครับ มันก็จะลบคอนเทนเนอร์ที่เรา create เมื่อสักครู่เมื่อกี้ให้ครับ stop แล้วก็ลบทิ้งให้เรานะครับ แต่มันจะไม่ได้ลบ image ที่ดาวน์โหลดมานะครับ โอเค คราวนี้ถ้าเราสั่งรันอีกครั้งล่ะ เราสั่ง docker compose up อีกครั้งนะปุ๊บ มันก็จะไม่ดาวน์โหลดคอนเทนเนอร์แล้วอ่า เพราะว่ามันมีมันมี image อยู่แล้วนะครับ แต่มันจะสั่งรันคอนเทนเนอร์ให้เราแทนนะครับ มันก็จะบูตได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า ถ้าต้องการจะ stop เราก็เหมือนเดิมครับ compose down แค่นี้ครับ ผมอยากให้เราอ่ะเข้าใจ Docker Docker Compose สองตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึง Kubernetes นะครับ เพราะว่า Docker เนี่ยมันคือพื้นฐานเนาะเออพอได้เราได้พื้นฐานที่เป็น Docker แล้ว เราเข้าใจการทำงานของ Docker Compose แล้วที่มันมีมันมีการเขียนไฟล์สำหรับ Start Container เป็นชุดๆๆขึ้นมานะครับ พอเราเข้าใจ สองตัวนี้แล้วพอเราไปพูดถึง Kubernetes นะครับ เราจะเข้าใจง่ายขึ้นว่า อ๋อ ไฟล์ deployment มันเขียนอย่างนี้นะ อ๋อ การทำงานมันก็คล้ายๆกับ Docker Compose นั่นแหละ แค่นั้นเองครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ ศูนย์ถึงร้อย ครั้งเดียวอาจจะยากครับ แต่ถ้าเราไปทีละสิบ สิบห้า ยี่สิบ อย่างเงี้ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ค่อยๆฝึก ค่อยๆหาความรู้ไปนะครับ ผมก็จะมีเวลาว่างเนี่ย ผมก็จะพยายามทำคลิปอย่างเงี้ย เพื่อแชร์ knowledge ให้พวกเราไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ถ้าถูกใจให้กดไลค์ ชอบใจให้กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ